ฮกครับฮก หลังบ้านครับ ว่าจะปลูกอิหยังครับ บักน้ำครับผม นี่ครับ ปลูกไปแล้วครับ ปลูกไปแล้ว ตรงที่เฮ็ดค้างก็คือหม่องฮกๆ นี่นะครับผม เนี่ย ที่เห็นเป็นเสาๆ นี่ครับ เนี่ย เป็นเสาๆ อยู่นี่ครับ นี่คือจะเฮ็ดค้างมันนำเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็เสาครับผม ก็จะปลูกไปเลยครับผม เพราะว่าได้ปลูกไปแล้วนำเนาะ นี่ครับ เนี่ย ต้นของบักน้ำเนาะครับเนาะ สองต้น หลุมเดียว ก็ค้างก็จะว่าจะผ่านมาประมาณนี้ครับ เนี่ย เสาอยู่นี่ก็น่าจะพอนะครับเนาะ ฮกครับ แบบนี้แหละครับ ผมจะปลูกไปเลยครับนี่ รกๆ ก็ว่าจะถึงประมาณแถวนี้นะครับ แถวของไอ้ข้างแตงข้างถั่วเก่าเนาะ นี่ครับ จะปลูกไปเลย บ่แน่ใจว่า จะได้ลงถั่วลงแตงมันเนาะ แถวหลังบ้านนี่ครับ นี่ครับ ตาข่ายเก่ายังอยู่ครับ แต่ก็ว่าจะเอาบักน้ำนำเนาะ มาลงก่อนครับ นี่ครับ ที่เสาเหลืองๆ ครับ เนี่ย เหลืองๆ เป็นเหลืองๆ คือเสาข้างบักน้ำครับ ก็เพิ่งก่นแล้วครับ แก่นครับผม ดินแก่น ดินแข็ง นี่บักน้ำ หลุมเดียวนี่ครับ สองต้น นี่ หลักกะบ่แน่นครับ หลักกะบ่แน่นครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าจะเป็นแนวใดเนาะ สองต้นเองครับ ก็ว่าจะเพิ่มหัวส้นเนาะ ว่าจะปลูกอยู่ด้านนู้นครับ อีกสักสองต้นเนาะครับเนาะ หรือบ่ก็จะลงแถวๆ นี้แหละครับ บ่แน่ใจเนาะ ว่าจะลงจักหลุม กะใส่ว่าจะใส่สองต้นครับ ด้านนู้นนะครับ บ่แน่ใจตอนปลูกจริงๆ แล้วจะได้ปลูกบ่นำเนาะ สงสัยจะได้แค่สองต้นนี่ก็บ่จักครับนี่ ลมครับมื้อนี้ อากาศลมๆ ฮ้อนได้เกือบๆ อาทิตย์แล้วครับ แล้วก็มาลมครับมื้อนี้ครับ นี่ครับหมองนี้ว่าจะใส่คือกันครับเนี่ย ว่าจะปลูกเลยเนาะเนาะนี่ครับ ว่าจะปลูกหมองนี้ครับ ให้เขาเลื้อยขึ้นค้างเลยเนาะเนาะส่วนข้างกับพึ่งปักตะลักครับเนี่ย เนี่ยนู่นครับที่เลี้ยวเห็นนะครับ เป็นลักเหลืองๆพึ่งปักครับ ก็ว่าจะลงนี่หลุมหนึงเนาะเนาะ แต่ดินหมองนี้แข็งๆครับพี่น้องเนี่ย หมองนี้เป็นดินโพนครับ ดินโพนนี่ครับหมองอ่างน้ำนี่ครับ เดี๋ยวจะ เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะเนาะว่ามันจะเป็นจั่งใดครับระวังป่าหกๆนี่ครับ จะเป็นข้างบักน้ำบ่เนาะเนาะ หกอีหลีล่ะพี่น้องพุ่นต้นหญ้าส้มครับ ส่วนบักแตงผมก็มาขุดๆปลูกเลยครับเนี่ย นี่ครับ ขุดๆแล้วก็ปลูกเลย ก็ที่แรกจะว่าจะใส่สักสองหลุมครับ แต่ก็บ่ทันแล้วครับ เดี๋ยวจึงหาหม่องปลูกใหม่ทีหลังเนาะเนาะนี่ครับ ของแบบนี้ครับที่ผมจะปลูก ก็อย่าลืมกดติดตามไว้เนาะเนาะ ว่ามันจะเป็น ข้างบักน้ำบ่ครับหกๆนี่ครับ ก็กดติดตามไว้เนาะเนาะว่า จะเป็นหน่วยบ่ครับจะขึ้นเครือบ่ครับเนาะสำหรับบักน้ำเนาะเนาะ เป็นบักน้ำหน่วยบ่ใหญ่ครับผม แต่ถ้าปล่อยไว้แก่ๆก็หน่วยใหญ่อยู่ครับ ก็ฝากผลงานช่องโปแลนด์พาเลาะนี่ด้วยครับขอบคุณครับ